เหตุแห่งการเมือง ไปสู่ความรักระหว่างสองพระองค์ เมื่อพระองค์เสด็จเข้ามาประทับ ในพระบรมมหาราชวัง พระราชบิดา ได้ประทานเงินค่าต่อไม้ เพื่อสร้างพระตำหนักขนาดใหญ่ขึ้นใหม่ เพื่อเป็นที่ประทับ ของพระราชชายา และข้าราชบริพารในพระองค์ ในระหว่างที่ประทับอยู่ในพระบรมมหาราชวัง ทรงดำรงพระองค์อย่างเรียบง่าย มิได้สนใจต่อการถูกมองพระองค์ว่า เป็นเจ้าหญิงเมืองลาวแต่ประการใด ทรงให้ข้าราชบริพารในพระตำหนัก แต่งกายด้วยผ้าซิ่นแบบล้านนา รวมทั้งให้ศึกษาศิลปะดนตรีไทย ดนตรีสากล การขับร้อง และการฟ้อนรำ ทั้งนี้ พระราชชายา สามารถทรงเครื่องดนตรีได้หลากหลายชนิด แต่ที่ทรงโปรด และถนัดที่สุดก็คือ จะเข้ พระราชชายา ยังทรงสนพระทัยในการถ่ายรูป ซึ่งถือเป็นเรื่องใหม่ในสมัยนั้น นอกเหนือไปจากพระปรีชาสามารถด้านการขี่ม้า ด้วยการดำรงพระองค์อย่างเรียบง่าย หากแต่แฝงไว้ด้วยพระปรีชาญาณ ความมุ่งมั่น และความเชื่อมั่นในพระองค์ ประกอบกับความจงรักภักดี ที่ทรงมีต่อพระราชสวามี จึงเป็นที่โปรดปรานในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในที่สุด พระราชชายาซึ่งขณะนั้น ยังทรงดำรงตำแหน่ง เจ้าจอมเจ้าดารารัศมี ก็ทรงพระครรภ์ และมีพระประสูติการพระราชธิดา เมื่อวันที่สองตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ทรงพระนามว่า พระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าหญิง วิมลนาคนภีศรี ในคราวนั้น จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า เจ้าจอมเจ้าดารารัศมีขึ้นที่ เจ้าจอมมารดา เจ้าดารารัศมี พระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าหญิง วิมลนาคนภีศรี หรือพระนามเรียกขานในหมู่ข้าราชบริพารว่า เสด็จเจ้าน้อย เป็นที่โปรดปรานในพระราชบิดายิ่งนัก ด้วยทรงเป็นเจ้าหญิงพระองค์น้อย ที่ฉลองพระองค์ด้วยซิ่นแบบเจ้านายเมืองเหนือตลอดเวลา แต่เป็นที่น่าเสียดายว่า พระธิดา ทรงมีพระชันษาเพียงสามปีสี่เดือนสิบแปดวัน ก็ได้ประชวร และสิ้นพระชนม์ลง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ต่อมาทรงได้รับโปรดเกล้า เฉลิมพระนามขึ้นเป็น พระเจ้าน้องนางเธอ พระองค์เจ้าหญิง วิมลนาคนภีศรี พระเจ้าพี่นางเธอ พระองค์เจ้าหญิง วิมลนาคนภีศรี และ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าหญิงวิมลนาคนภีศรีตามลำดับ การสิ้นพระชนม์ของพระราชธิดาในคราวนั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเสียพระทัยยิ่งนัก ทรงมีรับสั่ง กับสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ กล่าวโทษพระองค์เองว่า ทรงเสียพระทัยยิ่งนัก ที่ทรงมิได้ตั้งพระธิดาให้เป็นเจ้าฟ้า เป็นเหตุให้พระธิดาสิ้นพระชนม์ แต่สำหรับพระราชชายาแล้ว ทรงเสียพระทัยอย่างที่สุด ไม่สามารถรับสั่งเป็นคำพูดได้ ทรงฉีกทำลายพระฉายาธิสลักษณ์ ที่เป็นภาพพระราชสวามีประทับร่วมอยู่กับพระองค์ และพระราชธิดาเสียจนหมดสิ้น อย่างไรก็ตาม หลังจากทรงได้รับพระหัตถเลขา จากพระราชบิดาที่ส่งมาประทานแล้ว ทำให้ทรงมีพระทัยดีขึ้นโดยลำดับ ต่อมาภายหลัง พระราชชายา มิได้ทรงมีพระประสูติการอีกเลย ทั้งที่โดยความจริงแล้วนั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงตั้งพระทัยเอาไว้ ถึงอย่างไรก็ตาม พระราชชายา ก็ยังทรงมุ่งมั่น รับใช้เบื้องพระยุคลบาท และถวายความจงรักภักดี ต่อพระราชสวามี อย่างหาที่สุดมิได้ โปรดเกล้า สถาปนา พระอิสริยยศ ขึ้นเป็น พระราชชายา เจ้าดารารัศมี เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า สถาปนา พระอิสริยยศ เจ้าจอมมารดา เจ้าดารารัศมี ขึ้นเป็นพระราชชายา เจ้าดารารัศมี นับเป็นพระอิสริยยศ ในตำแหน่งพระมเหสีเทวี ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน จึงนับได้ว่า พระราชชายา เจ้าดารารัศมี ทรงเป็นพระมเหสีลำดับที่ห้าในเวลานั้น การเสด็จประพาสนครเชียงใหม่ นับแต่พระราชชายา เสด็จมาประทับในพระบรมมหาราชวัง ก็มิได้เสด็จกลับเชียงใหม่อีกเลย แม้คราวที่พระราชบิดา ถึงแก่พิราลัย เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ก็ตาม ครั้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เจ้าอินทวโรรสสุริยวงศ์ เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์ที่แปด พระเชษฐาต่างพระมารดา ได้ลงมาเฝ้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชชายา จึงกราบถวายบังคม ขอพระราชทาน พระบรมราชานุญาต เสด็จนครเชียงใหม่ เพื่อเยี่ยมพระประยูรญาติ พร้อมกับพระเชษฐาในครานั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานอนุญาต ด้วยไม่ทรงขัดพระทัย อย่างไรก็ตาม การเสด็จพระราชดำเนินของพระราชชายาในคราวนั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงเป็นห่วง และเอาพระทัยใส่ยิ่งนัก ในวันที่สองกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชสวามี เสด็จพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ ทั้งฝ่ายหน้า ฝ่ายใน ตลอดจนข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ มาส่งเสด็จ พระราชชายา ขึ้นรถไฟ ที่สถานีรถไฟสามเสน ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ และพระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าดิลกนพรัตน์ พระราชโอรส ในเจ้าจอมมารดาเจ้าทิพเกสร ณเชียงใหม่ โดยเสด็จไปส่งพระราชชายา ถึงปากน้ำโพนครสวรรค์ ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุด ของทางรถไฟสายเหนือ ตลอดการเสด็จ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้จัดพระยา กรม กอง โดยเสด็จ มีธงดารารัศมีประจำพระองค์ประดับ เพื่อแสดงพระฐานะพระมเหสีเทวีในพระองค์ เมื่อพระราชชายาเสด็จถึงปากน้ำโพ ได้เสด็จพระราชดำเนินต่อทางชลมารค ทรงประทับในเรือเก๋งประพาส มีเรือในขบวนเสด็จกว่าห้าสิบลำ มีการปักธงทิวเป็นขบวนไปตามลำน้ำปิง เมื่อผ่านเขตอำเภอ จังหวัด มณฑลใด มีเจ้าหน้าที่ปลูกพลับพลาประทับร้อน ประทับแรม และคอยรับส่งเสด็จตลอดเขตของตนทุกแห่ง การเดินทางเป็นไปอย่างล่าช้า ใช้เวลานานถึงสองเดือนเก้าวัน จึงเสด็จถึงนครเชียงใหม่ เมื่อวันที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ณ ที่นั้น เจ้าพระยาสุรศรีวิสิตศักดิ์ ข้าหลวงใหญ่มณฑลพายัพ พร้อมด้วยพระประยูรญาติ เจ้านายฝ่ายเหนือ ข้าราชการทหาร พลเรือน ประชาชนแต่ละอำเภอ คหบดี ต่างจัดขบวนแห่ของตน มีขบวนทหาร ตำรวจ ข้าราชการขี่ม้าเข้าแถวนำ แต่งขบวนเป็นภาพคนสมัยโบราณ คนป่า เรื่องชาดกรามเกียรติ์ และนิทานพื้นบ้าน มีขบวนกลองชนะ กลองสะบัดชัย กลองเมือง แตรวง กลองพม่า ต่อกันเป็นระยะระยะ ตามหน้าบ้าน มีการตั้งเครื่องบูชารายทางมิได้ขาด ถึงที่ประทับคุ้มหลวง จัดเป็นข้างหน้าข้างใน มีสนม กรมวัง กำกับอย่างในพระบรมมหาราชวัง มีทหารกองเกียรติยศตั้งรับเสด็จอย่างสง่างาม ระหว่างประทับที่เชียงใหม่ พระราชชายา ได้เสด็จเยี่ยมพระประยูรญาติ ณ นครลำพูน และนครลำปาง เสด็จเยี่ยมราษฎรในที่ต่างๆ รวมทั้งได้เสด็จไปนมัสการพระธาตุ พระพุทธบาท และปูชนียสถานสำคัญอย่างสำราญพระราชหฤทัย ตลอดห้วงการเสด็จประพาสเชียงใหม่ในครั้งนั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชโทรเลข และพระราชหัตถเลขา แสดงความรักอาทรห่วงใย พระราชทานพระราชชายา และพระราชชายาก็ทรงตอบถวายกลับโดยตลอด